ตาเลยบอกให้ผมไปงานงานแม่นะแต่ว่าแม่ก็ชนเสาไฟฟ้ากับน้องอยู่ดีแล้วก็ไปไปไหนเลย
อืมอืมอืม โอ
พอ้ใส่สุดบัติเหตุนะ
อืม
ผมก็เลยหมดแต่เลนผูกพันแน่ ซิเกตแน่นะ
เออ
แต่ว่าแม่หายแล้วครับ
อืมอืมอืมดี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 อืม
กลับบ้านได้แล้ว ครับ นี่ไอ้มือที่บอกแหละ
อืม
ครับเขาบอกว่าแม่ทำบุญร้อยวัน
อืม
แต่มันไม่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไป
ยังได้ครับอืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมัน มันมีงานเนาะมัน
โอ้เดี๋ยว
เวลาเวลามันยากนะ
แม่นครับมันขยับตัวไปได้เลยนะ
เวลาเวลาขยับตัวบ่ได้มันจำเป็นล่ะ
มันอิ่มนะ
อืม
ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ หารถไปเลยนะเล่นไปเลยนะเขาบอกว่าเขากำลังซอยแน่ไอ้ซอยอยู่เนาะ
เออ
โอ้ครับ ช่วงนั้นเนาะรับเต็มเต็มเลยผม
เออ
กลับแม่บ้าน
โอ้ ร้อนเด้อนี่ไป
กลับแล้วอ่ะตายนะเก็บทานก่อนไป
ร้อนร้อน ไปเก็บถ่านเก็บถ่าน
ว่าชเบตอ่านแน่นอนแล้ววะ
หรือว่าโทรผู้แม่นตีกันก็มีกัน เห็นปะ เห็นว่ากันเห็นจบลงมันสิ ไงนั่นเกมก็จะ เล็ก
มาเรื่อย เขาบ่เขาบ่ให้ลง
แต่ แต่ทำคือ
ลงมันสิ
ได้สามบาท
แต้มบ่ดี
แต่กระโปง
เห็นลงเยอะแยะในกลาง
ยังได้สามบาท
ลงเลย
เออคนเต็มได้สามบาทวาน อ่า แต่พุ่นได้จากบาท
รูปร่างง่ายเนาะ
มันตีดอกหมอยสีแต่ยืง มือเตี้ยนโอ้ได้แท้
ลงที่ยางมัน ปันใบดก
มันเลย เลย คือกับทางนี้คือนะ
แลนออก
ไอ้
มันตก
บางสังฆะ มันอยู่ทางประตู อยู่ท่า อยู่บนฮอดบางสังฆะเด้ เออวัน มันฮอด บัดโต้งมันเลยบัดโต้งโต้งโต้ง เขาเฮ็ด ที่นี่ที่นี่เขา เก็บทุก เฮ้ยเฮ็ด ตัวใหญ่ นี่ตัวตะกี้ ไปกวนไป เพื่อนตุกครับ ตะระเบิด
ถึงบอนกลางตอรีนนะคุณเน้นสรกนู่นนะ
บ้านไอ้
สรกสะไดเต้มันลงดาวสรกดูสรกเตี้ยนะ
เลยเลยบันโต้งบันโต้งน้อยบัน
บ้านปราสาท
เออ
โต้งใหญ่ไปนี่
บ้านปราสาท
นั่นแหละ
เออ
ก่อนจะถึงบ้านสังขะนะ
เออ
บ้านน้อยๆเขาเฮ็ดลงศพคือกัน
มันอยู่ซ้ายมือ ก็อยู่ขวามือ
มองมอง
กับโคกนะ
ฮอดฮอดฮอดอันนั้นเลยบ่ฮอด
ปีโรงเล็กปีโรงเล็ก
เออแมน
ตรงข้ามโรงเล็ก
ผมไปสั่ง
สาแก้วบ่
อับตาดาเคยโรงเล็กบ้านเธอเตียวพอแม่นเตียวที่น้องเนี่ย เชนาเชนาเอาเก็บยายตัวเธออุ้ย
แฟนเราอยู่บ่สุ
ยายไปทำอยู่ลำดวน
เออ ตำรวจ เขามานี่เด้
แกนี่หมดแล้วไม่หมด
บอก ผมไปสั่งเป็นไง
ดินระเบิดบ่นี่
เป็นระเบิดน่ะ
ปิดปิดทุบทุบ ทุบเชเตียเชยุงอ่ะ หนูเมียนี่